มันเหมาะสมสถานที่ไม้นี่มันชอบใกล้หิน มันไม่ชอบที่โปร่งที่อะไรอะไร ที่กลางแจ้งที่อะไรที่มีแต่แหล่งน้ำก็ตามถ้าเป็นกลางแจ้งไม่ขึ้นเลย มันอาศัยคนอื่นอาศัยอะไรต้นไม้อื่นมันขึ้นเขา จะเหมือนคนบางคนก็ อาศัย เกี่ยวโยงกันอะไรนี่เชื่อมโยงกันบางคนก็พึ่งตัวเองเลย ไปได้เลยบางคนต้องอาศัยเกื้อกูลหนุนจึงขึ้นไป เหมือนกันต้นไม้เป็นหลักธรรมชาติถ้าใครคิดใครอ่านก็อันเดียวกัน บางคนไม่ชอบบังคับ บางชมต้องบังคับ ไปได้ บางคงบังคับขนาดไหนก็ไปไม่ได้เหม็นควาย ประเภทนี้พระพุทธเจ้าท่านไม่สอน สำหรับปทัปปรมะแล้วครูบาอาจารย์ยุคนี้ท่านผู้มีญาณเครื่องรู้ท่านก็ไม่เอา ท่านไม่พูดไม่ได้เรื่อง เสียเวลา มาตั้งแต่เรียนหนังสือก็ยังมีคนอะไร ที่หัวมีก็มีหัวไม่มีก็ภาษาอีสานว่าปึก สอนเท่าไหร่ตัวกอตัวเดียวนี่เป็นเดือนก็ไม่ได้ นั่น มันก็มีอย่างนี้ประจำโลก ไม้ที่นี่ขนาดดีที่สุดก็มีสนที่สุดก็มีแน่ ขนาดกลางก็มีขนาดเลวที่สุดก็มีเนี่ย มันก็มีไม้เผ็ดไม้ร้อนมีหมด อยู่พริกป่าก็เผ็ดหนาวเดือนห้าเลยก็หนาวหนึ่งไม้ก็สมบูรณ์ตามหลักธรรมชาติหมด จะให้คนเสมอกันเป็นไปได้ แต่บางต้นไม้บางประเภทอย่างต้นไม้ก็สูงด้วยงามด้วยแตกกิ่งแขนงก็งามด้วยผลหมากรากไม้อุดมสมบูรณ์ด้วยเป็นประโยชน์แก่ทั้งคนทั้งสัตว์ด้วยนั่น บางต้นมันก็ไม่เป็นนี่ก็เหมือนกันครูบาอาจารย์หรือคนเหมือนกันบางคนนิสัยกว้างเฉลี่ยเจียจานบริษัทบริวารเยอะร่มเย็นนั่น เพราะคนดูดดื่นคนเกื้อกูลหนุนช่างมาผิดกัน ดูอย่างนั้น ท่านจึงแยกไว้เห็นไหมล่ะในครั้งพุทธกาลพระอรหันต์มีกี่ประเภท สุกาลิปัตโกก็ว่าเมื่อจบแล้วหมดกิเลสแล้วไม่กว้างสอนคนอื่นก็ไม่ได้ รู้เฉพาะนะ ตกเตวิโชนั่นรู้จักวิชาสาม มีผู้มีญาณเครื่องรู้แหละเนี่ยพระพินโยน่ะโหเก่ง มีฤทธิ์มีเดชทรมานนี่อย่างโมคคัลลานี่ปฏิสัมพิโตนี่แตกฉาน การจบไตรเพทอะไร ตอบปัญหาต่างๆปริจิตวิชาทั้งหลายรู้ว่าได้จิตคนอื่นเป็นประเภทนี้เอามาสอนอย่างพระแม่อาจารย์มั่นท่านดักผู้รู้พระเนร รู้ว่าได้จิตคิดอะไรดักรู้ทันที อาตมาพอเห็นนี่หลวงปู่น้องแสง คิดปุ๊บเนี่ยเอาทันทีเลย เอาทันทีเลยถ้าท่านเห็นว่าจะดุท่านก็ดุทันทีเลย แต่ต่อไปท่านบอกว่าไม่ได้นะ ท่านบอกเลยตอนท่านจะมรณภาพใช้ไม่ได้คือเอาไปดักมันพอไปดักมันแทนที่มันจะได้ประโยชน์ไปดักไปพูดตรงจุดมันเนี่ยมันกลัวเพนวัดไปเลย นั่นไอ้พวกนี้ชอบลองนั่นแหละถ้ารู้จริงๆแล้วกลัวไปใหญ่เลย เดี๋ยวนี้เราไม่มีญาณเครื่องรู้จริงเราดูตาม ว่าไปตามกำลังความสามารถของเรายุคนี้ไม่มีญาณเครื่องรู้ ไม่รู้จักอุปนิสัย มีแต่รู้แบบการคาดคะเนการเดาไม่ได้รู้ด้วยเครื่องรู้เครื่องเห็น อันรู้ด้วยเครื่องรู้เครื่องเห็นมันแน่นอนที่เป็นญาณเครื่องรู้ ถึงยากในสมัยของพุทธกาลดูสังคายนาก็สมัยครั้งนู้นก็พระอรหันต์ตั้ง500ก็มีส่วนมากปริสัมพิโตสรพิญโย นะ เอาเดี๋ยวนี้มีแต่ปุถุชนก็ดูกันไปตามหลักพระธรรมวินัย ที่พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านแย้งเกี่ยวกับเรื่องพระอรหันต์นอนไม่ฝัน มันก็แต่งในผู้ปฏิขานี่แหละโดยตรงเลย แต่มาก็ฟังเทศท่านดูสิคนตอนขึ้นมา ก็พระอรหันต์นั่นนอนหลับไม่ฝันนั่น เพราะว่ามันตาบอดหรือแต่งอะไรล่ะ ก็คนมีร่างกายอยู่ก็มีท่านแต่นั่นก็เรียกว่าพระแม่ครูอาจารย์มั่นท่าน ตอนสมัยท่านเป็นแพ้อากาศเลยยังหนักนะท่านว่า ท่านก็ไปดักดูท่าน พอท่านพูดอะไรเอ๊ะเคยว่าไงนอนฝันไปละเมอไปเนี่ย ท่านจันใหญ่ก็รีบขึ้นไป เพราะท่านเร็วมากนะเพราะสติปัญญาพาอยู่ป่าอยู่เขาสมัยนู้นนี่โอ้โหมีสิ่งแวดล้อมนี่ทำให้เพรียวว่องไวมากทีเดียวไม่อืออายเลย ทำไมใครนะ ขน้อยแรงเหรอภาษาอีสานนั่นหรอขน้อยเนี่ย ฝันนี่นามีสักครู่นี่เห็นหมาขึ้นมาก็เลยไล่เลยหวานนี่นั่น ท่านเป็นพระประเภทไหน นี่เดี๋ยวพวกเดา แล้วก็ไม่ควรเดาออกมาให้คนเชื่อมากมาย วันนั้นก็ท่านมหาแต่ไม่ออกชื่อท่าน ถามว่า พระอรหันต์มีอะไรมีน้ำกามไหมท่านว่า เราก็ไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ ก็เลยบอกว่าผมตอบแบบนี้แหละคนมีร่างกายอยู่พระอรหันต์ก็มีร่างกายมีกินข้าวกินอะไรก้อนนี้ก็ก้อนกิเลสแน่ จากข้าวจากน้ำอะไรต่างๆก็มีมันก็เหมือนน้ำมันล้นฝั่งก็เลยบอกท่านมา ตอบขึ้นมาไม่ได้ออกชื่อท่าน ท่านไม่กล้าถามใครกันหรอก เราไม่ใช่พระอรหันต์มาพูดจะพิจารณาเอา นี่แหละ ความสงสัยสนเท่ย่อมมีกับจิตปุถุชนทั่วไป จะเรียนมาจากวิชาไหนก็ตามถ้าจิตไม่ได้ผ่านปฏิบัติสงสัยตลอดจึงว่าความสงสัยเป็นอุปสรรคการ ทางภาคปฏิบัติจะเป็นด้านจิตภาวนาก็ตามทำอะไรถ้า สงสัยสนเท่แล้วก็ทำอะไรก็กลางๆอย่างนั้น มันไม่สำเร็จประโยชน์ มันหนักเป็นในปุถุชนแต่ให้เอาภาคปฏิบัติมันไม่เอา มันก็สงสัยโน้นก็ลิกโน้นผีกออกนั้นปอกออกอย่างนี้ตามภาษาของกิเลสมันแยกออกไปดึงออกไปลากออกไปมันก็ไม่รู้ตัวเพราะกิเลสกับตัวเองเป็นอันเดียวกัน ใครจะพูดแล้วมันกันเดียวกัน มีสงสัยอะไรในพระพุทธเจ้า พระธรรมพระสงฆ์ธรรมก็เป็นธรรมชาติทรงไว้ซึ่งความจริง 100% ดีก็เป็นดีชั่วก็เป็นชั่วนี่เห็นไหมเรามีความแก่เป็นธรรมดานี่ธรรมชาติ มาแก้ได้ ต้นไม้เกิดขึ้นมาก็แก่กันหมด แต่ช้าหรือเร็วก็ขึ้นกับ กำลังหรือกับต้นไม้นั้นๆเท่านั้นเองอายุนั้นๆเท่านั้นคนเหมือนกัน นั่นท่านพูดธรรมชาติของธรรม แย่งแต่มันไม่ยอมรับเห็นไหมถึงวันเกิดจึงทำบุญ เมื่อเช้านี้ยังเย้าพวกนี้พิธี เวลา นั่นนะเวลามันเกิดจึงมาใส่บาตรหลวงพ่อนะอย่างนั้นหลวงพ่อไม่ได้กินเลยท่านมาถึงวันเกิด นั่นแหละเรื่องโลกพิธีมันไปดึงลากกันไปหมดลงทะเลไปเลย หมดถึงวันเกิดนู่นดีนะสมเด็จท่านมีบุญพอถึงวันเกิดสมเด็จคนใส่บาตรเมื่อเช้านี้เยอะเด็กน้อยเหมือนกัน นะท่านมีบุญนะ ถึงสมเด็จพวกนี้ก็เลยระลึกถึงบุญ มันจะได้ทันกินเหรอวันหนึ่งระลึกถึงวันสมเด็จปีหนึ่งวันที่12 สิงหาจึงระลึกได้ทีหนึ่งมันจะทันกินเหรอมันได้กินไปทุกวัน มันไม่ได้หล่อเลี้ยงทุกวันทุกวันบุญนี้เป็นเครื่องส่งเสริม น้ำใจทุกเวลาทุกวินาทีว่างนั้นนี้เป็นความร่มเย็นตลอดคือความสุข อะไรเจ้าคุณบรีท่านว่าใจเป็นบุญเมตตาแผ่กว้างนั้นเข้ามาเป็นบุญคำเดียวเท่านั้นกว้าง คำว่าไม่เป็นบุญเท่านั้นเองแคบเข้ามาตีบตันเข้ามามีทุกข์ยากลำบากมัดคอตัวเองหมด แต่มันไม่ได้คิดนี่คือว่า มันคิดไม่ได้ จึงอาศัยครูบาอาจารย์ผู้แนะนำสั่งสอนผู้มีความรู้ความฉลาด รู้จริงเห็นจริงนะมาประกาศศาสนานี่แน่นอนองอาจกล้าหาญ ไม่ห่วงความจริงเป็นอย่างนี้ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็สุดแต่ว่าท่านไม่ได้น้อมเข้ามาให้เชื่อพิจารณาเลยว่างั้น นี่พิจารณาเดี๋ยวนี้ก็ได้เลยทุกคนนี่เรามีความแก่เป็นธรรมดาเห็นใคร ยืนอยู่สักคนตั้งแต่ก่อนก็เป็นเด็กปล่อยลูกกระโปรงเล่นนานไปเห็นไหมแก่เข้ามาแก่อายุขนาดนี้พวกสมบัติยังไงนู่นอายุขนาดนี้เกือบ70แล้วเรื่องอะไรนี่นู่น นี่เห็นไหมก็วันไหนมันจะเอาเข้าคลังนั่น มันอย่างไหมมันจะไปบ้านเก่ายังคิดไม่ได้เลยมันยังวิ่งลิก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 เอามันอยู่ยากนี่ผู้เฒ่านี่ก็พูดตรงนะคุณลิขิต แหมแก่ปานนั้นนี่มันเอาไม่ได้ไม่ว่าแต่ใครแหละวะ เอามันยากนะดียังมีโอกาสได้ครบครูบาอาจารย์ ได้ระลึกถึงบุญบุญกุศลยังติดต่อสอยห้อยตามไปยังมีพี่เลี้ยงของใจอยู่ไม่มีอะไรเลยแบบว่าใจไม่มีบุญเฉลยโอ้ยทุกข์ยากลำบากบนทุกข์แห้งแล้งอยู่ตลอดเวลาถ้าเดินตามถนนก็ไม่มีลมเลยแดดทั้งวันหาความสุขอะไร นี่บอกให้แค่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองไหว้พระทุกวันทุกวันก็ขี้เกียจแต่ทำท่าไหว้ตะงอกตะงอกแล้วก็ล่มตึง จะเอาบุญจริงๆไม่เอาไม่ว่าพระไม่ว่าใครแหละไม่ว่าหลวงพ่อแหละอธิบายอยู่เหมือนกันใจดวงเดียวกันนี่ว่า เมื่อไรมันหนักมันหนักจริงๆมันจะต้องบังคับมันขึ้นลากมันขึ้น ถ้าปฏิบัติผิดเช่นสายทางเดินก็ไปไม่รอดทันทีนั่นเอาปลูกต้นไม้เลยจะไปปลูกผิดท่าของมันอย่างต้นจันแดงแล้วนี่ที่บอกว่าปลูกไม่เกินในที่ทั่วไปนะ ไปดูปลูกผิดที่ดูสิ ก็ตายทันทีเลย คนเหมือนกันนะทั้งตั้งใจไม่ถูกจิตถูกศีลถูกธรรมถูกทานถูกศีลถูกความซื่อสัตย์สุจริตตายลูกเดียว มีแต่ปัญหานั่นแหละยุ่งหมดเลย อย่าว่าแต่คนนะมาบวชเป็นพระก็มาจากคน อันนี้ผู้พูดนี่ก็มาจากคนเหมือนกันถ้ามันอบรมไม่ได้ก็เท่าเดิม อันนี้เป็นเครื่องหมายถึงบอกท่านจึงกล้าพูดนักปราชญ์ บวชก็บวชแต่ผ้าเฉยๆใจไม่ได้บวชแน่ ก้อนเดียวกันไม่ได้เห็นละถอนตัวใดแน่ออกได้ ยิ่งถ้าเรามาประมาทแล้วก็หมายถึงว่าฉันบิณฑบาตไปวันหนึ่งวันหนึ่งก็เล่นเพลินไปไม่มีใครบังคับบังเกณฑ์กินไปไม่ได้ก็เสียเปรียบตัวเอง สุดท้ายญาติโยมก็น้อมเข้ามาเพื่ออยากได้บุญเพื่อกราบยกขึ้นใส่หัวแทนที่จะเป็นประโยชน์แก่น้ำใจเขาเราก็เอาอีกนะ นี่เพราะเขาว่าเขามาบวชปุ๊บในเมืองไทยเราโถนะเคารพผ้าเหลือง เคารพมากทีเดียวนี่ผ้าเหลืองก็เลยที่ท่านอาจารย์ใหญ่พูดกันตามท่านอาจารย์ใหญ่ท่านพูด ก็ถือว่าตัวเองเป็นพระก็เลยทิฏฐิมันน่าสูงจดฟ้าท่านบอก ไปที่ไหนเลยนู่นนะเห็นไก่น้อยก็ที่เหยียบตายไปหมดเลยที่ไหนสั่งมาเลยนะอยากได้อะไรสั่งมาเลยเหมือนอะไรเป็นอะไร มีอำนาจราชศักดิ์เหลือเกินท่านว่า อยากอะไรโยมอยากได้สั่งเอาสั่งเอาตรงเป็นพระไอ้ความสั่งจากความโลภนั้นเป็นพระเมื่อไหร่ นั่นไม่ใช่เรื่องของพระพระต้องรู้จักหัวใจคน ว่าเขามีความยากลำบากขนาดไหนเขาเดือดร้อนขนาดไหนท่านให้ ยกเว้นเวลาเจ็บป่วยท่านก็ให้ดูนั่นให้ดูการกระทบกระเทือนพระต้องคิดต้องอ่านเพื่อให้ความร่มเย็นแก่โลกเท่าไหร่นั่นแหละจึงเศร้ากันอย่างสนิท ผู้มาวัดผู้เข้ามาเกี่ยวข้องกับพระพระมีศีลมีธรรมสนิทเลยร่มเย็น ไม่มีเครื่องกระทบกระเทือนเย็นไปตลอด ถึงว่าพุทธศาสนา ศาสนานำโลกนำทั้งสามแดนโลกธาตุ ศาสนาอื่นนำได้แค่ชั่วบุคคล ดีไม่ดีก็ไปทะเลาะกัน ไม่ได้ดูถูกศาสนาไหนก็มีดีอยู่นั่นแหละแต่มันมีมากน้อยต่างกัน แต่พุทธศาสนานี่ดีหมด ออกไปคำไหนคำไหนไม่ทำคนให้เสียตั้งแต่ต่ำสุดจนถึงนิพพาน ทะลุหมดเลย มาเริ่มแต่ใจมีบุญมีกุศลเข้าไปร่มเย็นไปเรื่อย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  นั่น ในศาสนาอื่นแยกออกอย่างน้อยก็รู้จักอาการนักเรียนศึกษาอย่างคริสตศาสนาบางอย่างมากท่านเรียกว่าถึงแค่สวรรค์พรหมโลกก็ยังยากอีกด้วยซ้ำจึงว่าศาสนาอื่นไม่มีพระอริยบุคคลนะพระพุทธเจ้าตรัสเลย ไม่มีพระโสดาบันสกิทาคานาคา มีพุทธศาสนาเท่านั้น ศาสนานั้นมีองค์แปดมรรคแปดนั่นแหละศาสนานั่นแหละสมบูรณ์ นะ ท่านบอกไว้พอดีพอดีพอดีทุกอย่าง พวกเราพี่น้องทั้งหลายก็มานี่เป็นวันไหนก็พูดให้ฟังพูดให้ฟังพูดแล้ว มันเป็นนะถ้าจิตมันไม่มีกุศล ถ้าจิตมันไม่มีความเชื่ออย่างนี้พอพูดหัวช้างก็ออกหูขวา พอกลับไปบ้านอย่างน้อยก็กลับไปบ้านระลึกถึงกราบเสียก่อนหรือนอนก่อนนอนจอ ให้อยู่กับพุทโธพุทโธนี่ดวงเลิศดวงประเสริฐ พุทธะนี่แปลว่าผู้รู้ดีรู้ชั่วนั่นเป็นว่าผู้เบิกบานถ้ารู้ดีรู้ชั่วแล้วสิ่งที่ชั่วไม่ทำนั่นแหละพุทโธเบิกบาน บานไปเรื่อยๆจริง จนสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาจ้าออกไปแล้วก็เห็นกิเลสทุกประเภทแล้วพังตุมเลย นะ ถ้ารู้ดีรู้ชั่วแต่ยังทำชั่วอยู่ไม่จัดว่าพุทธะ ไม่จัดพุทโธดวงเด่น มีดีมีชั่วก็นั่นแหละพุทธะปลอมบ้างไม่ปลอมบ้าง ก็ทำลายตัวเองมีปัญหากับตัวเอง โอ้เอายากไม่ใช่เล่น ยากเพราะอะไรนี่พูดตามหลักนักปราชญ์ยากเพราะกิเลส พาให้ยาก ทำไม่มีพาให้ยากเลย กิเลสนี่พาให้ยากขี้เกียจคือตัวกิเลสพาให้ยาก ตัวโลภตัวโกรธคือขี้เกียจพาให้เป็นโทษหมด ท่านเรียกว่ากิเลสกิเลสท่านเรียกว่าอันตัวนี้มันทำลาย แต่มันละมันถอนยากแต่อย่าทิ้งท่านว่า ตามหลักท่านก็พูดวิเยนะทุกขมัจเจตินั่นคนล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรเพียรเถอะ ท่านว่าไม่ได้วันนี้ก็เพียรอยู่อย่างนั้นเอาจนให้ได้ เอาจนได้เหมือนขึ้นยอดเขาไม่ได้เพียรขึ้นไป จนให้ถึงยอดเขาให้ได้นั่นความเพียรตัวนี้ ต้องอดต้องทนเบื้องต้นต้องเป็นอย่างนั้น เบื้องต้นต้องลำบากไม่ว่าใครแหละพ่อแม่เลี้ยงลูกก็เหมือนกันลูกน้อยกว่าจะใหญ่จะโตต้องลำบากแน่ งานไหนชรานี่กว่าจะขึ้นมาก็ลำบากไม่มาสะดวกได้ไง สะดวกคู่กับความลำบากนั่น ลำบากกับคู่กับความสะดวกเนี่ยเป็นคู่กันสุขกับทุกข์ก็เป็นคู่กัน ผู้หญิงกับผู้ชายก็เป็นคู่กันแน่ มันก็มีอยู่อย่างนี้หลักธรรมชาติความจริงล้วนๆล้วนๆเลย มันไม่น่าสงสัยอะไร แต่เวลาไปทำไม่เอากิเลสมันลากคอไม่ว่าท่านว่าเรา พอไปถึงกุฏิแล้วก็นอนตมไม่มีใครเห็นเราหรอก นอนก็นอนไปเถอะกิเลสเราเห็นตัวเองกิเลสเราทำลายตัวเอง ผลสุดท้ายนานไปก็ไม่มีที่พึ่งทางใจก็ ถึงจะนานไปเท่าไหร่ก็ทำลายตัวเอง ไม่ว่าทางฆราวาสไม่ว่าทางพระอันเดียวกัน 100% อันเดียวกันเลย ท่านจึงว่าให้ ดูชีวิตของความเป็นอยู่อันนี้นอนในเวลาวันนี้ปวดหัวเวลานั้นมันเดือดร้อนสุขภาพมันเปลี่ยนไปทุกวันทุกวันโดยตามหลักธรรมชาติของมันเวลามันจะเป็นมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรา ใจเหมือนกันเวลาจะปรุงจะแต่งขึ้นมามันก็เป็นหลักธรรมชาติของมันแต่ยังไงก็ตามอย่าตามสิ่งที่ทำให้ต่ำช้าเร็วทรามคือไฟที่เป็นโทษท่านจัดว่าเป็นกิเลสนั่นพุทธศาสนาต้องเป็นกิเลส ในทางฆราวาสก็ยืนอยู่ในศีลห้า อ้าวยืนศีลห้าไม่ได้ก็ลงมาความซื่อสัตย์สุจริต 100% นี่จะไม่ค่อยมีปัญหานอกนั้นปัญหาเต็มหัวใจ หมด แก้ยาก ท่านยังมาทำเป็นเครื่องฉะล้างนะ น้ำฉะน้ำล้างคือน้ำธรรม น้ำดับไฟก็คือน้ำธรรมนะ ดับหัวใจเราที่ยังมีความโลภความโกรธความหลงให้ร้อนเย็นเป็นสุขโอ้ยศาสดานี่สอนโลก คนถ้าถึงธรรมก็โอ้ยกราบนี่ถึงสนิทนะ ถ้ายังไม่ถึงนี่มันไม่ยังไงมันก็กราบแบบพิธีในส่วนมากจะน้อมมันก็ยังยาก ถ้าเป็นธรรมปุ๊บนี่โหมันถึงหมดเลยถึงหมดเลย มันถึงใจ อย่างนั้นมันก็กราบไม่สนิท เห็นไหมบางทีก็กราบเพราะเป็นพิธีที่ส่วนมาก ถึงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมสัตว์โลกก็แปลว่าผู้ครอง เนี่ยทั้งหมาทั้งสององค์ก็นี่ก็แปดประโยคเก้าประโยคนี่ไม่ได้เรียนมาหา นี่แปลว่าผู้ครองติดหมดขึ้นที่สัตว์โลกแปลว่าผู้ครอง คล่องไปตามอารมณ์ต่างๆตามกิเลสตัณหาลากไปหมดเลย ตัวเล็กตัวน้อยแล้วแต่ ถ้ากิเลสมากมันก็ลากลงมากก็หนักมากทุกข์มากนั่น ถ้ากิเลสเบาบางก็มีความสุข พอระลึกถึงทางกุศลได้ก็มีความสุขเพราะอย่างนั้นสู้มันไม่ได้ทางทุกข์ฝ่ายกิเลสก็ลากลงไปก็ใจก็เศร้าหมองแน่ พอลึกถึงบุญก็ลื้อขึ้นมาท่านจึงให้บำเพ็ญบุญ ให้บำเพ็ญบุญอย่าลดละท่านว่าอย่าประมาทท่านว่านั่น บางทีก็จะมาทำมันให้พูดธรรมะครับ อันนี้เทศไม่มีนโมนะคุณจะคิด ว่าไปเลยไม่มีนโม มีใครมาอีกเหรอ ฮะ พวกพระมันพ่อมาขออนุญาต ก็คือว่ายังไงว่าขอมาจันทร์หันน้ำตอนเศร้ามาฟังเทศทุกวันพระมันก็สะดวกว่ะ มาในไหลนี่มาย่ำมือแรงก็ได้กันมาได้ยังสั่นกันนัดกันมาว่าแปดคำที่ร่วมกันมาสิยังใครชัวร์ ทำไมยังไม่เศร้าจักมัน ทางขยันโยมมามากเลยยังมันบ่สะดวกเพราะพระท่านมีถือธุดงค์ มันเป็นเหตุไม่สะดวก แต่ฉันยังหันแล้วมาดีกว่าแล้วก็บอกล่วงหน้าว่าห่างๆวิธีนึง กูจะจับกันมาได้รถกูจะมาสิ อย่างน้อย 2-3 เดือนที่หนึ่งก็ยังดี พอจะอย่างนั้นก็โอ้ยไปฟังเทศหลวงพ่อนะพวกเรายังไงก็กวนกันบ่อยๆมันก็กระทบกระเทือนได้เหมือนกันแน่ไม่รู้จักประมาณเอาทำขึ้นว่าแหละแต่ทำมันให้รู้จักประมาณ ก็ต้องดูญาติโยมว่าควรหรือไม่ควรว่าเขายากลำบากขนาดไหนเขาพอใจหรือไม่พอใจแล้วเขาคิดยังไงอย่างนี้ ก็ต้องดูหากเขาศรัทธาจริงๆเขาก็ลุม อย่างนั้นห่างๆที่หนึ่งดูทีนี้เหมือนกันนะผู้ใหญ่บ้านแต่ก่อนที่จะมาตั้งแต่ผู้ใหญ่บ้านจึงรู้จีนเคยบอกกันอย่าพาลูกหลานมาทำ แล้วก็เกณฑ์มาบ่อยๆกระทบกระเทือนนะเขากำลังยากจน ปีหนึ่งให้ครั้งสองครั้งเท่านั้นเอง หากไม่มีเรื่องจำเป็นไม่อยากกวน บางทีก็พวกเรามาคงรู้พวกสุมิตรสุไรอาตมาเคยพูดให้ฟังเรื่องการรักษาน้ำใจ คนทุกข์ยากลำบากต้องคิดต้องอ่านนะใจเขาใจเรานะถ้าเป็นอย่างนี้มันอยู่ด้วยกันเบา อะไรก็จะเอากับเขาอย่างเดียวดูเขาที่ เดี๋ยวนี้ภาพมาตั้งแต่ว่าเขาปรณาเท่านั้นเองโอ้ จะไปไหนเรียกเอาลากเอารถเขา นั่นแหละมันพระมันไม่ใช่พระแบบความร่มเย็นพระแบบอำนาจมาถืออมว่าตัวเองเป็นพระ นั่นไปเป็นพระหรือเป็นผีก็ไม่แน่ล่ะ มันยากนะถ้าจิตเป็นธรรมนี่ง่ายคุณจิต ทำเป็นจิตจิตเป็นธรรมนี่พอเข้าใจพอรู้เรื่องสภาวะนี่ก็รู้แล้ว ลำบากก็เพื่อตัวเองไม่อยากกระทบกระเทือนคนอื่นโหนี่มันไปด้วยความสะอาดจริงๆนี่โหไปกวนเขาไม่ใช่เล่นนี่เขาใส่บาตรวันหนึ่งวันหนึ่งดูที่เมื่อเช้านี่ถ้าเจ็บไปได้10 วันก็ไม่หมด มีแต่ว่า10 วันดีที่นี่ถ้าไม่มีตู้เย็นถ้ามีตู้เย็นสงสัยพระอาจจะเก็บไปไว้ แต่พระที่นี่มีหลักธรรมมีวินัยจริงองค์ไหนทำก็แปลว่าผิดปกติ เพราะทำวินัยกล่าวไว้ดีหมดพระจะสะสมอาหารไม่ได้ ไม่มีฉันมื้อเดียวก็เจ็ดเท่านั้นเอง ต้องบริจาคไปเฉลี่ยเจียจานไปนะ ฉันมื้อเดียวพอแล้วพระไม่มีมันมีการมีงานอะไรไปเอาเปรียบว่ารัฐเขาทำไม พวกนี้ก็ลองดูใช้ฉันสองมื้อตามหนึ่งมา ผมที่ท้ายนี่บรรณขามนี่ลำบากนะที่เขามาเล่าให้ฟังบางทีก็จะจับกลุ่มกันไปอาหารเพลนะ นี่บ้านเมืองอยู่ในคับขันอย่างนี้โถลำบากเขา เขาจะไปไหนเขาจะไปเรื่องลูกเขาไหนเขาจะไปนาไหนเขาไปเกี่ยวอะไรเขาลำบากฉันมื้อเดียวพอแล้วมีน้ำพริกอันเดียวก็ใส่ห่อใส่บาตรมาก็เหลือกินแล้ว พอเราไม่มีการมีงานอะไร ให้มันขึ้นกับน้ำใจอยากใส่บาตรสะอาดยังไงยังไงนั้นเป็นบุญกุศลล้วนๆล้วนๆตามพระวินัยนะตามหลักธุดงค์นี่นะถ้ามีเลขวินัยธุดงค์เสียทันที ขาด จะไปแนะอย่างนั้นแนะอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เขาไม่รู้จักจำเป็นอาตมาต้องสอน วิธีห่อใส่บาตรนี่เบื้องต้นต้องบอกเขาก่อนอย่างที่คนไม่รู้จักอย่างนี้เข้ามาเราก็อนุโลมให้เขาเพราะเราอยู่กับโลก ไม่ว่าจะตัดปึงเลยไม่ได้เพราะเขาไม่รู้นี่จำเป็นต้องเปิดให้เขาใส่ ก็อาศัยญาติโยมเป็นที่อยู่อาศัยเป็นที่เลี้ยงเป็นที่ให้สนับสนุนเรื่องปัจจัยต้องรักษาน้ำใจเขา พอมาปุ๊บโอ้ยเราถือธุดงค์ละไม่เอาละนี่ โอ้ ก็ไม่รู้จักมันก็เสียใจที่คน เข้ามานี่ท่านจึงรู้จักพระรู้จัก แต่พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นหรืออย่างนี้ท่านที่เห็นนักปราชญ์ท่านพูดให้ฟังโอ้ อย่างนี้มันจะไม่มีนานไปมันจะหมดไปหมดไปหมดไปพูดให้พอกันคิดกันอ่านที่ไหนที่พอได้ศึกษามาพอเข้าใจพอรู้เรื่องสาภาวะเอาไปคิดไปอ่านพูดให้พิจารณาครับ มันจะหมดไปจริงๆกุดร่วนเข้าไปทุกวันทุกวัน เพราะจิตมันไม่เป็นมันก็ต้องกุดสิ พอกุดร่วนเข้าไปกุดร่วนเข้าไปโอ้ยมันไม่เอาไหนจริง ยิ่งใจเป็นโลก มีแต่เจ้าเพ่นไปหาเที่ยวเท่านั้น เที่ยวก็เสียหลัก ยิ่งเข้าพรรษาท่านห้าม ทำยังไงนี่ กล่าวไว้ป้องกันหมดเลยปลอดภัยจริงๆถ้าตั้งอกตั้งใจทำตามนั้นงามเป็นว่าสังฆโสภนาม งามจริงๆ จึงว่าทำคนให้งามทำพระให้งามเนี่ย ทางโลกก็ซื่อสัตย์สุจริตงามอย่างยิ่งไม่มีเรื่อง ไม่มีกฎหมายได้บังคับบังเกณฑ์เลยงามที่สุดแต่ในก้าวขึ้นศีลห้าก็ร่มเย็นที่สุด ไม่มีโกหกพกลมซึ่งกันและกันพูดแล้วแล้วไปเลย นี่มอบเงินให้แล้วก็ไว้ใจเลย ตรงไหนตรงไหนแน่นอนเลยร่มเย็นทั้งลูกแม่เกิดมา ตระกูลนี้ว่างั้นเถอะถ้าทำอย่างนี้หมดหรือเจริญอย่างเดียว สุขติงยันติอย่างเดียวเลยไม่มีเรื่องอะไรเลย เนี่ยอำนาจตัวนั้นสิโกหกพ่อแม่มันไม่เจริญ เรียกคนทุกอย่างทุกวันนี้โห อยากจะว่าแสนโกหก เป็นทำวัด